สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอให้ชมกับรถ Toyota vios นะคะ vios ปี 2011 ค่ะ แจ้งจดในปี 2012 ตัว J ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินนะคะ ประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ สีสันบางๆ ทรงสวยสีสันดูดีนะคะ ทุกท่านใช้งานได้คุ้มค่ะ ราคาคันนี้ 139,000 บาท ผ่อนได้นะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ ปลายท่อ GS นะคะ ไม่ดังมากค่ะทุกท่าน หน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ภาษีปี 68 เอกสารมีครบค่ะ ภายในนะคะ แอร์เย็นเพลงดังระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับค่ะ ติดต่อผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปดูรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ